จังหวัดอุดรธานีจัดสภากาแฟครั้งที่ 2 เช้านี้ที่อุดรธานีประจำปีงบประมาณ 2567 เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานายวันชัยคงเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานนำส่วนราชการหน่วยงานภาครัฐ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น องค์กรภาคเอกชน และภาคประชาชน ร่วมกิจกรรมสภากาแฟเช้านี้ที่อุดรธานีประจำปีงบประมาณ 2567 นัดที่ 2 โดยจัดที่สำนักงานทรัพยากรน้ำที่ 3 อุดรธานี โดยมีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กระทรวงพลังงาน และกระทรวงดิจิทัลเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมเป็นเจ้าภาพ ซึ่งโครงการดังกล่าวเป็นดำริของผู้ว่าราชการจังหวัดที่ต้องการพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างทุกภาคส่วน ให้เกิดความคุ้นเคยใกล้ชิดสนิทสนมกัน โดยใช้สภากาแฟซึ่งเป็นเวทีที่ไม่เป็นทางการ ในการนำเสนอข่าวสารประชาสัมพันธ์ภารกิจของหน่วยงาน การแสวงหาความร่วมมือ เพื่อให้การพัฒนาจังหวัดอุดรธานีเกิดประสิทธิภาพสูงสุด ลดช่องว่างระหว่างภาคส่วนต่างๆ โดยกำหนดจัดขึ้นทุกวันพุธแรกของเดือน โอกาสนี้เพื่อเป็นการส่งต่อการเป็นเจ้าภาพการจัดสภากาแฟครั้งที่ 3 ผู้ว่าราชการจังหวัดได้เป็นสักขีพยานในพิธีส่งมอบสัญลักษณ์ถ้วยกาแฟ ให้กับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงยุติธรรม ตำรวจอัยการจังหวัดกกต.ปปช.และสำนักงานจังหวัด ซึ่งจะเป็นเจ้าภาพในการจัดงานในครั้งต่อไป
จะมีหน้าที่เรื่องของการ
ครับ
อุดรธานีสำนักงานอัยการจังหวัดอุดรธานีนะครับสำนักงานและหน่วยงานที่5นะครับสำนักงานกกต.ประจำจังหวัดอุดรธานีครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะพิธีการ
รอบหน้านะครับเนื่องจากมี เจ้าภาพหลายหน่วยงานด้วยกันนะครับแต่เป็นสำนักงานอัยการจังหวัดอุดร หน่วยงานที่อยู่กลางๆ
คุณนะครับท่านเจ้าภาพท่านต่อไปนะครับก็เรียนเชิญเลยนะครับ